ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคม ดาวเสาร์นะคะได้ย้ายออกจากราศีมังกรนะคะในภพอริ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะในภพปัตตนิ เมื่อดาวเสาร์นะคะย้ายออกจากภพอรินะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ภาระหนี้สินนะคะก็จะเบาบางลงไป คุณก็สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่ว่าดาวเสาร์นะคะก็ได้ย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ถือว่าจะเป็นจุดเสียในดวงชะตานะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนปัตตนิดาวคู่ครองของคุณนะคะ คุณเองก็อาจจะต้องทุกข์ใจนะคะ เพราะคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้ จากนั้นนะคะในวันที่ แปด มีนาคม ดาวมฤตยูนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในภพกัมมะภพการงานของคุณ ก็จะเป็นช่วงเวลานะคะที่ดวงการงานของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หลายคนก็มีโอกาสจะได้ย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือว่าอาจจะได้ไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน และพอในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในภพมรณะ คุณเองก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ อาจจะต้องใช้จ่ายไปในเรื่องของสุขภาพ หรือเงินที่เข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีเหตุให้ต้องใช้เงินไปได้โดยง่าย วันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภานะคะ และก็ดาวเจ้าเรือนพันธุ กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ในภพลาภะ ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน หรือแม้แต่ตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ส่วนใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้มาครอบครองนะคะตามที่หวังเอาไว้ และวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในภพมรณะ ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะเจ็บป่วยได้ แล้วก็บางคนก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือว่าอาจได้เงินมรดกก็ได้ และวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ก็ยังมีดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงาน จะย้ายออกจากภพมรณะนะคะ เข้าสู่ราศีเมษภายใต้ภพสุภะ พอดาวศุกร์ย้ายนะคะ ใครที่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่นะคะ มันหนักมันเหนื่อย คุณก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเรื่องงาน จะทำให้คุณมีความก้าวหน้าความสำเร็จมากขึ้น และวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพกดุมภะ ซึ่งเป็นภพการเงินของคุณ ดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าบุญกุศลจะหนุนส่งให้เจ้าชะตา มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น หากคุณรู้สึกว่ามีปัญหาติดขัดเรื่องเงินทอง ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณก้าวข้ามผ่านเวลาที่ลำบากไปได้ มาดูในด้านการงานนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงาน จะยังโคจรในภพมรณะ ดังนั้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำ แต่พอหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะ ช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าการงานจะดีต่อเนื่องนะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม ดังนั้นใครที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ก็ทำได้นะคะ แล้วก็จะได้ตามที่หวังเอาไว้ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมไปนะคะ ยอดขายของคุณก็จะกลับมาดีขึ้น มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะไปโคจรเป็นมรณะนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวการเงินของคุณนะคะ จะมีเข้ามามาก แต่ยังไงก็ต้องระวังการใช้จ่ายนะคะ ก็จะมีออกไปมากเหมือนกัน บางคนจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของบุตรบริวาร หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็ถือว่ายังไม่ราบรื่นนะคะ เท่าที่ควรผลตอบแทนอาจจะไม่เป็นไปตามที่ตั้งไว้ แต่พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม มีนาไปนะคะ ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะภพการเงินของคุณ บุญกุศลที่คุณทำจะช่วยหนุนส่งให้ดวงการเงินของคุณดีขึ้น และหากคุณรู้สึกว่าคุณเดือดร้อนนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ และคุณก็มีโอกาสจะได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย บางคนมีเกณฑ์จะได้เงินมรดกหรือว่าได้เงินจากประกันก็ได้ มาดูในด้านความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวคู่ครองของคุณได้ย้ายมาเล็งลัคนาของคุณเองนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยใจหรือความรักอาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ใจ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะคิดมากคิดเยอะ ส่วนคนโสดจะไปรักใครชอบใครก็ตามช่วง สองสาม ปีนี้ต้องดูใจกันไปนานๆให้ดีนะคะ เพราะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้อาจจะนำปัญหาเข้ามาทำให้คุณต้องวุ่นวายใจก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ